สำหรับวันนี้นะครับเราจะมารู้จักกับ interrupt อีกชนิดหนึ่งกันนะครับ นั่นก็คือ interrupt ที่ชื่อว่า external interrupt นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับที่เราใช้ timer interrupt เนี่ย เจ้าตัว timer interrupt เนี่ยเราจะถือว่ามันเป็น internal interrupt นะ เพราะว่าเจ้าตัว timer เนี่ยมันอยู่ด้านในของเจ้าตัวชิป สามสองแปด พี นะครับ อยู่ด้านใน Arduino นะครับ เราก็เลยเรียกมันว่า internal interrupt นะครับ หรือว่าหรือว่า interrupt ที่เกิดจากภายในนะครับ แต่นะวันนี้เนี่ยเราจะมารู้จักกับ interrupt ที่เรียกว่า external interrupt นะครับ หรือว่า interrupt จากภายนอกนะครับ หมายความว่านะครับเราสามารถใช้ปุ่มกดนะครับ หรือว่าอะไรก็ตามนะครับที่เป็นอีเวนต์จากภายนอกเนี่ย interrupt ให้เจ้าตัว Arduino เนี่ยทำโค้ดบางอย่างได้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่นทำอะไรนะครับเมื่อผมกดปุ่มอันนี้นะครับ ซึ่งปุ่มเนี่ยมันอยู่ภายนอก Arduino นะครับ เราก็เลยเรียกมันว่า external interrupt ทีนี้เรามาดูที่วิธีการต่อวงจรกันก่อนนะครับ วิธีการต่อวงจรเนี่ยก็ต่อเหมือนปุ่มกดทั่วไปเลยนะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวผมจะใช้ input pull up นะครับ ฉะนั้นผมก็แค่ต่อ ground นะครับมาที่ปุ่มนะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งของปุ่มก็ไปเข้า pin ที่ผมต้องการจะใช้งานนะครับ แต่นะครับมันมีconcern นิดนึงนะครับ นั่นก็คือถ้าเกิดว่าเราจะใช้ external interrupt นะครับ มันไม่ใช่ว่าทุก pin เนี่ยจะสามารถใช้งานได้นะครับกับ external interrupt นะครับ ถ้าเราเลื่อนลงมาที่ doc ของ Arduino นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ใน description นะครับ ก็หัวข้อนี้นะครับ ก็เขาเขียนว่า digital pin with interrupt เห็นไหมครับ ตรงนี้เขาบอกว่าบอร์ด Arduino Uno อาร์ สาม นะครับที่เราใช้นะครับ จะใช้ interrupt ที่ pin สอง กับ สาม เท่านั้นนะครับ หรือว่าจะมีแค่ pin สอง กับ pin สาม นะครับที่ใช้ interrupt ได้นะครับ ฉะนั้นเราก็จะต้องเลือกใช้แค่ pin สอง หรือ pin สาม นะครับ ในที่นี้นะครับผมเลือกใช้ pin สอง นะครับ มาที่การเขียนโค้ดนะ วิธีการเขียนเนี่ยจริงๆก็คล้ายๆกับตอนที่เราจะใช้ปุ่มกดทั่วไปนะครับ ตอน setup เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ผมก็จะสร้าง macro หนึ่งตัวนะครับ ชื่อว่า button pin นะครับ ก็เป็นผมจะใช้ pin สอง ถูกไหมครับ ผมก็ button pin เท่ากับ สอง ใช่ไหมครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะใช้ serial นะครับ เราก็จะสั่ง serial begin นะครับ เก้าพันหกร้อย นะครับ จากนั้นเราก็จะ pin mode นะครับ แล้วก็สั่ง button pin นะครับ เนื่องจากว่าผมต่อแบบ input pull up นะครับ เราก็จะใส่ input pull up นะครับ pin mode button pin input pull up นะครับ เหมือนปกติเลยนะครับ จากนั้นเราจะสั่งคำสั่งนะครับ attach interrupt attach interrupt แบบนี้นะครับ จากนั้นเนี่ย พารามิเตอร์ตัวแรกนะครับที่เราต้องใส่เนี่ยคือ pin นะครับที่เราต้องการจะให้มันเกิด interrupt นะครับ จริงๆแล้วนะครับ ทุกคนอาจจะคิดว่าเราก็แค่ใส่ button pin อย่างนี้เข้าไปใช่ไหมครับ แต่ว่าเนื่องจากนะครับว่าจริง ๆ แล้วนะครับใน Arduino เนี่ย Arduino เนี่ยมันไม่ได้รู้จักเจ้าตัว pin สองนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า Arduino เนี่ยมันใช้ชิป สามสองแปด พี นะครับ ซึ่งชิป สามสองแปด พี เนี่ยมันไม่ได้ define pin ตาม Arduino นะครับ เพราะงั้นเนี่ยปกติเราจะใส่ pin แบบนี้เข้าไปไม่ได้นะครับ แล้วก็เจ้าตัว Arduino เนี่ยเขาพยายามเขียนมาให้ใช้ได้กับหลายบอร์ดนะครับ เพราะงั้นเนี่ยแต่ละ pin เนี่ยมันก็แบบ pin ไม่เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีฟังก์ชันช่วยอีกหนึ่งฟังก์ชันให้เรานะครับ นั่นก็คือฟังก์ชันชื่อว่าจะเป็นฟังก์ชันยาวนิดนึงนะครับ พยายามเขียนตามให้ถูกต้องนะครับ ตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันชื่อว่า digital นะครับ แล้วก็ pin นะครับ to Interrupt digital pin to interrupt นะครับ จากนั้นเราถึงจะใส่เลข สอง อันนี้เข้าไปนะครับ ก็คือใส่ button pin ตัวนี้เข้าไปนะครับ ฟังก์ชันนี้เนี่ยมันจะทำหน้าที่นะครับแปลงเจ้าตัว digital pin ของเราเนี่ยไปเป็น pin interrupt ที่ถูกต้องให้นะครับพารามิเตอร์ถัดมาที่เราต้องใส่นะครับก็คือ ไอ เอส อาร์ นะครับเหมือนกับ timer interrupt นะครับหรือว่าฟังก์ชันที่เราต้องการจะให้มันรันนะครับเมื่อมีการ interrupt เกิดขึ้นนะครับก็เดี๋ยวผมจะสร้างฟังก์ชันอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ ชื่อว่า ext นะครับแล้วก็ ไอ เอส อาร์ นะครับ จริงๆตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ เหมือนตอน timer interrupt เลยนะครับ ext ไอ เอส อาร์ นะครับ ฟังก์ชันนี้ผมจะแค่ให้มัน serial จุด print line คำว่า hi นะครับ จากนั้นนะครับก็เหมือนตอน timer interrupt นะครับ เราจะส่งชื่อฟังก์ชันนี้เข้าไปนะครับ บอกว่าเราจะใช้ฟังก์ชันนี้นะครับในการเป็น ไอ เอส อาร์ นะครับ อย่าลืมนะครับว่าเราอย่าใส่เครื่องหมาย bracket แบบนี้นะครับ เพราะว่าแบบนี้เนี่ยแปลว่าเราต้องการจะ execute ฟังก์ชันนี้เลยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่นะครับ เราจะส่งฟังก์ชันเข้าไปให้ Arduino เนี่ย execute ให้เราเฉยๆนะครับ ยังไม่จบนะครับ ยังมีพารามิเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับที่เราต้องใส่นะครับ นั่นก็คือโหมดที่เราต้องการจะให้มัน interrupt นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะใส่คำว่า falling ลงไปก่อนนะครับ พิมพ์ตัวใหญ่ทั้งหมดนะครับ เขียนว่า falling แบบนี้นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมขอติดไว้ก่อนนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราอัปโหลดดูนะครับ สังเกตว่าเมื่อผมกดปุ่มนะครับคำว่า hi มันก็จะปริ้นออกมานะครับ ทั้งๆที่ใน loop ของผมเนี่ยไม่มีโค้ดอยู่เลยนะครับ เพราะว่าเวลาที่เรากดปุ่มเนี่ยฟังก์ชัน ไอ เอส อาร์ ของเราเนี่ยมันทำงานมันก็เลยปริ้นคำว่า hi ออกมานะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าคำว่า falling ตรงนี้เนี่ยคืออะไรนะครับ ถ้าทุกคนจำได้นะครับ เนื่องจากว่าผมใช้ปุ่มแบบ input pull up นะครับ ฉะนั้นปุ่มของผมเนี่ยมันจะเป็นแบบ active low นะครับ หมายความว่าตอนที่มันไม่ได้กดเนี่ยมันจะเป็น high นะครับ แล้วก็ตอนที่จังหวะที่ผมกดปุ่มนะครับ มันจะกลายเป็น low หน้าตาลักษณะนี้นะครับ ช่วงที่เป็น low ตรงนี้คือช่วงที่ผมกดปุ่มนะครับ ฉะนั้นเนี่ยจังหวะที่ผมกดปุ่มเนี่ยมันจะเกิดขอบที่ชื่อว่า falling edge นะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับหน้าผานะครับทำให้เราตกลงไปด้านล่างนะ falling มันแปลว่าตกถูกไหมครับ เพราะงั้นตรงนี้เนี่ยเราก็เลยเรียกมันว่า falling edge นะครับ และนะครับเมื่อเราปล่อยปุ่มนะครับ มันจะเกิด rising edge นะครับ ซึ่งเราสามารถตั้งได้นะครับว่าเราต้องการให้ external interrupt เนี่ยมัน detect ที่ falling edge หรือว่า rising edge นะครับ สังเกตไหมครับว่าเมื่อกี้เนี้ยฟังก์ชันของผมมันรันรอบเดียวนะครับ จังหวะที่ผมกดลงไปนะครับ ถ้าตรงนี้นะครับผมเปลี่ยนเป็น rising แบบนี้นะ แปลว่าผมต้องการจะ detect rising edge นะครับ ถ้าผมเปลี่ยนเป็นแบบนี้เนี่ย หมายความว่าฟังก์ชันของผมนะมันจะ detect จังหวะที่ปล่อยปุ่มนะครับ เมื่อโหลดเสร็จนะครับ สังเกตนะว่าตอนที่ผมกดลงไปจะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เมื่อผมปล่อยปุ่มนะครับ มันถึงจะ execute ฟังก์ชัน high นะครับ เพราะว่าเรา detect rising edge นะครับ หรือว่าตอนที่ปล่อยปุ่มนั่นเองนะครับ นอกจาก falling กับ rising เนี่ย เราสามารถใส่ change ได้ด้วยนะครับ change อันนี้หมายความว่า detect ทันทีเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ หมายความว่า detect ทั้ง rising edge แล้วก็ falling edge เลยนะครับ ถ้าผมอัปโหลดนะครับ สังเกตนะครับว่าทีนี้เนี่ยเมื่อผมกดลงไปครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะปริ้นทีหนึ่งนะครับ แล้วก็พอผมปล่อยมันก็จะปริ้นอีกทีหนึ่งแปลว่าการกดปุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะปริ้นคำว่า high สองครั้งนะ เพราะว่ามัน detect change นะครับ จริงๆมันยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ นั่นก็คือ detect low นะครับ detect low อันนี้เนี่ยหมายความว่าให้ interrupt ทันทีนะครับ ที่มีสัญญาณ low เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวผมลองอัปโหลดดูนะครับ ดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่ออัปโหลดนะครับ สังเกตว่าทีนี้เนี่ยถ้าผมกดเนี่ยมันจะ detect เข้า ไอ เอส อาร์ รัวๆนะครับ ก็คือมันจะ run ไอ เอส อาร์ นะครับ เมื่อมี low เกิดขึ้นนะครับ นั่นก็คือเวลาที่ผมกดปุ่มเนี่ยมันเกิดสัญญาณ low ตลอดนะครับฉะนั้นถ้าผมกดค้างไว้มันก็จะ interrupt รัวๆนะครับ ซึ่งเราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ส่วนใหญ่เราจะใช้ falling edge rising edge และก็ change interrupt มากกว่านะครับ ตรงนี้ถ้าใครสังเกตนะครับว่าเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนกลับไปเป็น falling edge ก่อนนะครับ ก็คือ detect falling edge นะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีใครสังเกตนะครับว่าบางทีเนี่ยเวลากดเนี่ย มันมีเบิ้ลเห็นไหมครับ สังเกตนะครับว่าผมกดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูใหม่นะครับ อันนี้ไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ ผมกดแค่รอบเดียวนะครับ แต่ว่ามันเบิ้ลไป สี่ ครั้งเลยนะครับ ซึ่งอันนี้นะมันอาจจะเป็นกับบางคนนะครับ เหตุผลที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเจ้าตัวปุ่มกดของเราเนี่ยมันไม่ได้ดีมากนะครับ แล้วก็เราต่อผ่านสายจัมพวกนี้นะครับ หมายความว่าจังหวะที่เรากดลงไปเนี่ย บางทีนะครับ เจ้าตัว contact ที่มันชนกันเนี่ย มันอาจจะเด้งครับ หมายความว่าพอเรากดปุ๊บเนี่ย พอมันชนกันปุ๊บเนี่ย มันอาจจะมีการกระพือแบบนี้เล็กน้อย เหมือนในมือผมนะครับ เพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจังหวะที่เรากดลงไปเนี่ย มันจะเกิดสัญญาณหน้าตาลักษณะประมาณนี้นะครับ ก่อนที่เราจะกดไปเต็มๆ ตรงนี้คือจังหวะที่เรากดไปเต็มๆ เห็นไหมครับ มันก็ถึงจะนิ่งถูกไหมครับ แต่นะครับเนื่องจากว่าเรา detect falling edge นะครับ มันก็เลย detect falling edge ตรงนี้ทีหนึ่ง detect ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ detect ตรงนี้อีกทีหนึ่งถูกไหมครับ มันก็เลยทำให้เหมือนเรากดปุ่มทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ แต่จริงๆแล้วเรากดแค่ครั้งเดียวนะครับ แต่ว่าเจ้าตัว mechanical switch ของเจ้าตัว switch เนี่ย มันอาจจะไม่กระทบกันสนิทพอดีนะครับ ซึ่งมันเกิดได้ทั้งตอนที่กดแล้วก็ตอนที่ปล่อยเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมี สอง วิธีนะครับ ก็คือเราสามารถแก้ไขโดยการทำให้ ปุ่มเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ ไปต่อวงจรจริงจังหรือว่าบัดกรีเข้าไปที่ขานะมันก็จะดีขึ้นนะครับ แล้วก็เราสามารถสกรีนตรงนี้นะครับได้ด้วยโปรแกรมด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเขียนโปรแกรมแก้กันตอนที่เราเขียนโปรเจกต์จริงๆนะครับ เราจะมาดูกันว่าเราจะทำยังไงนะครับ ให้การเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันไม่กระทบต่อโปรแกรมเรานะครับ ซึ่ง spoil ไว้คร่าวๆนะครับ เราจะเรียกวิธีนั้นว่าการ debounce นะครับอ่าตรงนี้เดี๋ยวผมขอติดไว้ก่อนนะครับสำหรับตอนนี้นะครับก็ปล่อยปุ่มมันเบิ้ลไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้ปัญหาทีหลังนะครับ ตัวนี้อย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดว่าไปต่อด้านนอกนะครับ แล้วก็ไปต่อปุ่มแบบ active high นะครับ active high เนี่ยมันก็จะสลับกันใช่ไหมครับ ตอนที่ไม่ได้กดเนี่ยมันจะเป็นศูนย์ใช่ไหมครับ แล้วก็ตอนกดมันจะกลายเป็น high นะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าต่อแบบ active high นะครับ จังหวะกดเนี่ยมันจะเป็น rising edge นะครับ แล้วก็จังหวะปล่อยมันจะเป็น falling edge นะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัว external interrupt นะครับเราไม่ได้ใช้เฉพาะกับปุ่มกดนะครับจริงๆแล้วเราใช้กับทุกสัญญาณได้เลยนะครับที่เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมแล้วเราต้องการจะ detect rising edge หรือ falling edge นะครับอย่างเช่นในการนับเพาความถี่ได้นะครับก็เป็น use case ที่เรามักจะใช้กันบ่อยนะครับตรงนี้เนี่ยมันมีจุดที่ผมอยากจะแถมทุกคนอีกนิดนึงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยใน Arduino เนี่ยเขาเขียนบอกว่า Arduino Uno เนี่ยมันใช้ interrupt ได้เฉพาะแค่ pin สอง กับ pin สาม ใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่เชิงนะครับว่า Arduino ใช้ interrupt ได้แค่ pin สอง กับ pin สาม นะครับเพราะว่านะครับถ้าเรามาดูที่ Data Sheet นะครับของ Atmega สามสองแปด พี นะครับถ้าเรานับ search คำว่า external interrupt เรา search คำว่า external interrupt นะก็ลงมาที่หัวข้อ external interrupt นะครับตรงนี้นะครับหัวข้อที่ สิบสอง external interrupt นะครับสังเกตนะครับว่า external interrupt เนี่ยเขาบอกว่ามัน trigger by int สี่ int ศูนย์ กับ int หนึ่ง pin นะครับซึ่ง int ศูนย์ กับ int หนึ่ง pin เนี่ยมันคือ pin สอง กับ pin สาม ที่เราใช้นะครับแล้วก็นะครับสังเกตนะครับว่าเขาเขียนว่า or any pin of พี ซี int ยี่สิบสามถึงศูนย์ pin นะครับหมายความว่านะครับตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่า external interrupt เนี่ยจริงๆแล้วมันใช้ได้ทั้ง pin สอง กับ pin สาม แล้วก็ pin อื่นๆก็ใช้ได้นะครับแต่นะครับแต่นะครับสังเกตนะครับว่า pin อื่นๆเนี่ยเขาบอกว่ามันจะใช้ได้นะครับเป็น change interrupt เห็นไหมครับ change interrupt ของ พี ซี ไอ หนึ่ง change interrupt ของ พี ซี ไอ ศูนย์ นะครับแล้วก็ change interrupt ของ พี ซี ไอ สอง ตรงนี้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวผมแปลให้คร่าวๆนะครับคำแปลนะครับก็คือ pin สอง กับ pin สาม เนี่ยใช้ external interrupt เป็น falling edge rising edge แล้วก็ change interrupt แล้วก็ low เนี่ยได้ทั้งหมดนะครับก็คือ full feature นะครับแต่ pin อื่นนะครับที่เป็น pin สี่ pin ห้า pin หก pin เจ็ดเนี่ยจริงๆก็ใช้ external interrupt ได้นะครับแต่ใช้ได้แค่ change interrupt อย่างเดียว เพราะฉะนั้นนะครับถ้าผมเปลี่ยน button pin ตรงนี้เป็น pin ห้านะครับแล้วก็สั่ง detect falling edge แบบนี้เนี่ยมันจะไม่ทำงานนะครับก็เดี๋ยวผมลองอัปโหลดดูนะครับถ้าผมอัปโหลดนะครับแล้วก็ผมจะย้าย pin ไปใช้ pin ห้านะครับสังเกตนะครับว่าผมกดเท่าไหร่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเพราะว่า pin ห้าเนี่ยมันเป็น pin ที่ไม่ support falling edge นะครับ pin อื่นที่ไม่ใช่ pin สอง กับ pin สามนะครับจะ support แค่ change เท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมลองอัปโหลดดูนะครับเปลี่ยนเป็น change แล้วก็กดอัปโหลดนะครับสังเกตนะครับว่าถ้าผมกดก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่ดีนะครับเหตุผลที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเพราะว่าคำสั่ง attach interrupt อันนี้เนี่ยมันดันไปเช็คครับว่า pin ห้าเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงนะครับ pin ห้าเนี่ยใน Uno มันใช้ไม่ได้นะเพราะงั้นเนี่ยฟังก์ชัน attach interrupt เนี่ยที่เขาเขียนเอาไว้ใน Arduino เนี่ยมันเลยไม่ยอม register ให้เรานะครับทั้งๆที่ใน data sheet เนี่ยมันบอกว่ามันใช้ change interrupt ได้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเกี่ยวกับ Arduino นะครับนั่นก็คือมัน spoil เรามากเกินไปนะครับมันพยายามทำให้ทุกอย่างเนี่ยใช้งานง่ายนะครับจนทำให้ฟีเจอร์บางอย่างเนี่ยมันหายไปนะครับทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ย pin อื่นเนี่ยมันใช้ change interrupt ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ pin อื่นเป็น change interrupt เนี่ยมันก็เลยค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าผมจะโชว์ให้ทุกคนดูนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันใช้งานได้นะครับ ถ้าเรามาดูที่ตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับว่าผมสั่ง pin ห้า เป็น input pull up นะครับ แล้วก็ผมสั่งทำไมสักอย่างนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่าการ set register นะครับ ซึ่งเดี๋ยวมันทำงานยังไง เดี๋ยวผมจะขอสอนในอนาคตอีกทีนึงนะครับ เป็นคอร์สแยกเกี่ยวกับ Advanced Arduino นะครับ ก็เราจะ set register นะครับ แล้วก็สั่ง ไอ เอส อาร์ อันนี้คือฟังก์ชัน ไอ เอส อาร์ นะครับ ซึ่งจะแปลกตานิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นฟังก์ชัน ไอ เอส อาร์ จริงๆนะครับ ที่เราต้องเขียนโดยที่ไม่ใช้ library Arduino นะครับ ก็ฟังก์ชัน ไอ เอส อาร์ ตรงนี้ผมก็จะสั่งให้เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ถ้าผมอัปโหลดโค้ดชุดนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยสังเกตนะครับว่าถ้าผมกดปุ่มเห็นไหมครับ สังเกตว่าฟังก์ชัน change interrupt ของผมเนี่ยมันใช้งานได้นะครับ ถึงแม้ว่าผมจะใช้ pin ห้า ก็ตามนะครับ เพราะงั้นจริงๆแล้วใน pin ห้า เนี่ยมันใช้ change interrupt ได้ครับ แต่ว่า Arduino เนี่ยเขาไม่ยอมทำฟังก์ชันออกมาให้เรา เราก็เลยที่จะต้อง implement มันด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งการ implement อันนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เดี๋ยวผมจะขอย้ายไปเป็นอีกคอร์สหนึ่งแล้วกันนะครับ